สวัสดีครับวันนี้อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ข้อที่ สามสิบสี่ ถึงข้อที่ สามสิบแปด นะครับ เป็นพระวจนะที่พระเยซูเองนั้นได้ทรงส่องเตือนนะให้ระวัง ระวังอะไรครับ ระวังวิถีชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตว่าสิ่งที่เราเองนั้นต้องระวังก็คือว่าเราต้องไม่ดำเนินชีวิตในวิถีแห่งความบาป เราเองนั้นต้องระมัดระวังชีวิตและดำเนินชีวิตอยู่ในวิถีของความชอบธรรม และการที่เราเองนั้นดำเนินชีวิตในวิถีแห่งความชอบธรรมคืออะไรครับ คือการที่เราเองนั้นดำเนินชีวิตด้วยหัวใจแห่งการเฝ้าอธิษฐาน ด้วยหัวใจแห่งการพึงระวังที่จะดำเนินชีวิตตามแผนการตามพระประสงค์ของพระเจ้า และมีชีวิตในการพึ่งพากำลังที่มาจากพระองค์ พี่น้องครับ สิ่งที่พระเยซูนั้นเนี่ยได้เตือนก็เพราะว่าเราเองนั้นอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยการล่อลวง เราเองนั้นอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่จะชักชวนเราเองนั้นออกไปในทางแห่งการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังตามความปรารถนา ซึ่งนั่นเป็นเรื่องของความหอมหวานที่มนุษย์เองนั้นอยากลิ้มลอง และแม้แต่คริสเตียนเองนั้นบางครั้งก็อยากจะลิ้มลองชีวิตแบบโลกนี้ แต่พี่น้องครับ ผลปลายทางแล้วเราต้องรู้ว่าพระเยซูเองนั้นเตือนสติเราว่าเมื่อชีวิตของเราทุกๆคนเองนั้นจะต้องเดินไปสู่ปลายทางที่ทุกคนจะต้องเดินไป นั่นคือยืนหน้ายืนอยู่ต่อเลยครับ พระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อที่จะกล่าวรายงาน หรือเพื่อเข้าสู่การพิพากษาสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ คนเหล่านั้นจะได้ยืนอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า และกล่าวรายงานถึงสิ่งที่ตนเองนั้นดำเนินชีวิตในโลกนี้ และก็จะได้รับผลตามการดำเนินชีวิตที่เขาเองนั้นเนี่ยได้ดำเนินชีวิตในโลกนี้นะครับ แต่ส่วนที่คนที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า เขาเองนั้นก็จะอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์ในฐานะผู้ถูกพิพากษาและตกในบึงไฟนรก พี่น้องครับ ขอบคุณพระเยซูนะครับ เราเองนั้นได้รับชีวิตแล้ว เราเองนั้นได้รับชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว เราเองนั้นไม่ต้องถูกพิพากษาตกในบึงไฟนรก แต่อย่าลืมครับว่าโลกนี้อำนาจแห่งมารซาตานวิญญาณชั่ว ไม่ปรารถนาให้เราเองนั้นเดินบนทางของพระเจ้าอย่างเขาเรียกพระองค์ไม่ต้องการให้เราเดินแบบราบรื่นนะครับ มันก็จะมีสิ่งที่ล่อหลอกล่อลวงเรา เพราะมันก็รู้ว่าเราเองนั้นมีจุดอ่อนอะไร ดังนั้นเองหนุนใจในปีใหม่นี้นะครับ ให้ถ้อยคำแห่งพระเยซูคริสต์เองนั้นเนี่ยได้ย้ำเตือนในจิตใจของเราว่าอย่าดำเนินชีวิตอย่างโลกนี้ อย่าลุ่มหลงกับสิ่งเย้ายวนของโลกนี้ แต่ให้เราเองนั้นดำเนินชีวิตด้วยใจที่เฝ้าระวังที่จะดำเนินตามพระวจนะของพระเจ้า เฝ้าระวังรักษาทางของตนที่จะเดินในทางของพระเยซูคริสต์ทางแห่งความจริงของพระองค์ และนี่คือสิ่งที่พระเยซูเองนั้นได้กำชับในชีวิตของเรา พระองค์เองนั้นปรารถนาที่จะอยู่กับเราตลอดวันคืนในชีวิตของเราและนำชีวิตของเราไป ขอพระเจ้าได้อำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับ